Round one game one 車を洗うランアッチ。
เต็มที่นะบอกแล้วนะ
เต็มที่ค่ะ รู้สึกเอ่อกลัวเล็กน้อยจะเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ยังไงดีพี่บอล
ในเมื่อพี่ให้เกียรติรายการเรามาทั้งทีนะครับ ต้องดูแลสุขภาพเขานิดนึงค่ะ
อ่า
เพราะพี่ก้องงานเยอะพักผ่อนน้อย
ทำไมคะ
วันนี้ถ้าผมมีอาหารมาให้พี่โดบเนี่ยดีไหม
โอ้ดีค่ะ
ดีนะ
ดีแน่นะ
ไม่
เอ้า
โอ้
น้องขอโทษ
มันคือ
ไข่ลวกสามร้อยยี่สิบเจ็ดฟอง
สามร้อยยี่สิบเจ็ดฟอง
มาให้พี่ก้องโดบไงจะได้รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋า
ไข่เข้าจมูก
อะไรนะไข่เข้าจมูกปกติไข่เข้าปากเหรอ
อ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าเพราะฉะนั้นผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะคาวไปกว่านี้
แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก่อนนะก่อนเริ่มเรียกสองคนต้องไหนเรียกสองคนมาไหนไหมคะ
ฮะ
อยากโดดตบหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอย่างอื่นมาทดแทนให้พร้อมหรือยังล่ะที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงครับพี่ก้อง
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง
ค่ะ
ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ก้องพร้อมกับเพลงเกรงใจ
กิลเลอร์คาราโอเกะสตาร์
แปลกใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยไม่คิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมาว้ายคืนนี้ จริงๆเลยเอาได้เต็มใจเลย ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไง ยังไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจอันที่จริงเนื้อฉันไม่อยากแกไม่เอาหรอกแต่ว่าเกรงใจเธอเกรงใจไม่ได้หรอกเกรงใจโอ้ไม่เอาเกรงใจไม่เอาเกรงใจยังไงก็เกรงใจยังไงก็เกรงใจโอ้ยังไงก็เกรงใจยังไงก็เกรง ยังไงก็เกรงใจ ใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยเคยยิ่งคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีอยากจะจะใจ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะเลิกก่อน จริง โอ้ลืมว่าฉันไม่มี จริงจริงจริง เฮ้ย เก่ง ไม่เอา เออคุณคิดคะ
ครับผม
ขอมาอีกรอบได้ไหมคะ โทษนะ
โอ้
ขอเปิดดูหน้าแดนเซอร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
มันบ้ามาก
ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลย
โอ้โห โอ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว ถ่ายไหมถ่ายไหม
เจ๊
กูขอ take กูขอ take
เจ๊ครับเจ๊
คะ
อ่าเมื่อกี้ไข่เจ๊โผล่ด้วย
บ้าใส่เกงขาว่ายน้ำข้างใน
เอ๊ะ
โทษนะคุณผู้ชมไม่ได้เราเกงขาสั้นเกงว่ายน้ำค่ะ
นี่ นี่ต้อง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 บอกน้องๆข้างหลังว่าระวังนะชีเป็นคนว่นเวอร์มากนะ
ชื่อชื่ออะไรคะ
ระวังนะเดี๋ยวชีจับเซ็นเดี๋ยวชี
กิมครับผม
ชื่อ
ใช้คารมจับเซ็นสัญญาอย่างงี้
ชื่อ ชื่อชื่อกิม
อ่า
กิม
อ่ะก็เสียงปรบมือได้กับพี่ก้องครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง